ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า จนถึงเวลานี้พี่น้องก็เห็นแล้วว่าพระคัมภีร์เดิม ก็เขียนตรงไปตรงมา มี ฉากของการตอบสนองน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้ามีฉาก ที่ไม่ทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า มีฉากที่มีความอิจฉาริษยา แล้วก็หาวิธีที่จะกำจัดอีกฝ่ายหนึ่ง ก็มีหลายครั้งอย่างเช่นกษัตริย์ซาอูลนี่ก็เห็นว่าเดวิดในวันนี้ เวลาที่ข้าทหารไปแล้วกลับไปบ้านเนี่ย บรรดาชาวเมืองพากันออกันมาแล้วก็ต้อนรับกษัตริย์ซาอูล แล้วก็ เขาร้องเพลง เริงระบำ เล่นรำมนาก็คือฟ้อนไปฟ้อนมาแบบชาวอาหรับนะครับ ส่งเสียงร้องด้วยความยินดีและเล่นเครื่องดนตรีอื่นๆในบรรดาสตรีพากันเต้นรำและขับร้อง รับกันว่า ซาอูลฆ่า ศัตรูหลายพันดาวิดฆ่าศัตรูหลายหมื่นโอ้โห กษัตริย์ซาอูลได้ยินอย่างนี้ก็ไม่พอใจ โกรธ ว่าทำไมถึงยกย่องดาวิดเหนือพระองค์ เนี่ยครับพระคัมภีร์ไม่ใช่ฉายเฉพาะ ฉากที่ดีๆให้พี่น้องได้เห็นแต่บางทีก็ ใช้ฉากที่เลวๆอย่างเงี้ยให้พี่น้องได้พิจารณาเหมือนกันว่า มนุษย์เราก็ วกวนอยู่ในพยศชั่ว7ประการที่ ปีศาจมันนำมาเสนอนั่นแหละครับ ในทุกวันนี้เราก็ยังเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาจากความอิจฉาริษยาและก็หาวิธีกำจัดอีกคนหนึ่งให้ได้เนี่ย ไม่ใช่ในวงการของฆราวาส อย่างเดียว แต่น่าเสียดายเหมือนกันที่บางที มันปีศาจมันก็เข้ามาในกลุ่มนักบวชของเราด้วยกลุ่มสงฆ์ของเราก็ต้องระมัดระวัง ต้องพยายามขัดเกลาจิตใจของตนเองสม่ำเสมอ ไม่ให้พยศชั่วต่างๆเนี่ยมาเกาะมาจับแล้วก็ในที่สุด เราหายใจไม่ออกเพราะว่า มีพยศชั่วต่างๆที่มา ตันเราอยู่นะครับ เคยมีคนจีน2คนที่ถูกส่งมาจาก ประเทศจีน มาเพื่อจะได้ เข้ามหาวิทยาลัย ที่มีโปรแกรมเรียกว่าโปรแกรมท่องเวหา ฟิสิกส์ เรื่อง ก็คงจะต้องมาพูดถึงการเตรียมตัวที่จะส่งไปที่ยานอวกาศข้างนอกนะครับ สองคนนี้เวลาที่มาเนี่ยเป็นเพื่อนกันดีมากเลยเอื้ออาทรช่วยเหลือกันตลอด แต่วันหนึ่งมีคนหนึ่งได้รับเลือกให้เป็นคนดีเด่น ของมหาวิทยาลัยเพื่อนอีกคนหนึ่งก็โมโหจัด จนในที่สุดนั้นน่ะ เขาเอาปืนมายิงเพื่อนคนนี้และก็ผู้ตัดสินอีก4คนที่ตัดสินว่าเพื่อนคนนี้ดีกว่าเขา พี่น้องก็เห็นภาพแล้วก็บอกว่าโอ้ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนกัน ว่าถ้าหาก บางทีเลือกตั้งแล้ว ไม่พอใจก็จะฆ่าคนที่ เป็นคู่แข่งหรือบางทีกำลังเลือกตั้งอยู่ก็ฆ่าเขาไปเลยเพราะรู้ว่าเขาอาจจะชนะ เหมือนกับ คนที่ขี้แพ้ชวนตีนั่นแหละครับ มันยังมีอยู่นะครับในชีวิตของคนเราจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเนี่ย เมื่อความอิจฉาริษยาเข้ามาเกาะกลุ่มจิตใจของเราแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า เราไม่เหมือนเดิมแล้วแต่เราจะไม่มีความสุขเราจะร้อนท้องร้อนใจ เราจะเดินไปไหนก็คิดแต่เรื่องนี้ว่าทำไมคนอื่นจึงดีจึงเก่งกว่าเราหรือดีกว่าเราหรือในสายตาของคนอื่นเนี่ยคนอื่นมองเห็นเขาดีกว่าเราอันนี้ พยศชั่วนี้เขาเรียกว่าพยศชั่ว ของความอิจฉาริษยา เป็นการทำลายสุขภาพของตนเองก่อนอื่นหมดก่อนใครหมด นะครับ นี่ก็คือ ปฏิกิริยาของซาอูลที่มีต่อดาวิดแล้วก็ของเพื่อนของคนจีนหนึ่งในสองคนที่เป็นเพื่อนนั้นน่ะที่แสดงออกมาก็ลักษณะคล้ายๆกันก็คือ อิจฉาตาร้อนแล้วก็หาวิธีกำจัด นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่จิตอารมณ์ของเราคริสตชนหรือแม้แต่ชาวพุทธเองเขาก็ถือว่า ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะคนที่จะมีสันติสุขกับคนอื่นเท่านั้นที่จะเป็นศาสนิกที่ดีได้ ส่วนในพระวรสารในวันนี้พี่น้องครับ ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้าเสด็จออกไปยังทะเลสาบกับบรรดาศิษย์ผู้คนอยู่ในหมู่ใหญ่จากแคว้นกาลิเลติดตามพระองค์ ผู้คนจากแคว้นยูเดียจากเยรูซาเล็มจากแคว้นอินดูเมอาและอีกฟากหนึ่งจากฟากหนึ่งของแม่น้ำจอร์แดน และจากบริเวณเมืองไทระและไซดอนเป็นหมู่ใหญ่ คือเมื่อทราบว่าพระองค์ไปทุกคนก็จะออกมาฟังข่าวบ้างเอาคนเจ็บคนป่วยมาบ้าง แล้วก็เอาคนปีศาจสิงเข้ามาบ้างโอ้สารพัดเลยนะครับ เหมือนกับเป็นการฉลองทุกวัน ขณะที่พระเยซูเจ้าอยู่3 ปีนั้น ไอ้เจ้า ปีศาจ เวลาเห็นพระองค์ว่าไงรู้ไหมครับท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้า และพระองค์ก็กำชับอย่างแข็งขันไม่ให้มันแพร่งพรายว่าพระองค์เป็นใคร คนที่ตามหาพระองค์ก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่ต้องการอัศจรรย์อย่างเดียวแต่คงจะต้องการที่จะ ฟังว่าพระองค์เทศเรื่องพระเป็นเจ้าอย่างไร แล้วก็ ตัวเขาจะกลับใจอย่างไรทำอย่างไรถึงจะอยู่ในสายตาของพระเป็นเจ้าเป็นคนดีได้นี่นะครับ แต่มันไม่เหมือนกับฟาริสีกับ พวกสะดูสีหรือว่าธรรมจารย์อีกหลายคนที่ ตั้งใจที่จะกำจัดพระองค์แต่อย่างเดียว แล้วก็ในที่สุด ก็ไม่ได้รับความยินดีที่ เห็นพระเยซูเจ้าเดินไปกับเขา ไม่ได้รับอัศจรรย์คือการกลับใจ มี ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลคนหนึ่ง ชื่ออเล็กซิส คาร์ล ก็ เป็นหมอผ่าตัดชาวฝรั่งเศสนะครับ เมื่อเขาไปที่ลูร์ดนั้นเขาได้เห็น จะๆเลยว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนที่ โอกาสที่จะหายนั้น 0% แล้วก็คงจะตายในไม่ช้า ได้รับการรักษาให้หาย อยู่ที่เมืองลูร์ดฝรั่งเศส เขาทึ่งมากเลยครับ แล้วก็บอกคิดไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไรใน ทั้งที่เป็นอาจารย์เป็นปราชญ์เป็นหมอที่ผ่าตัดเก่งที่สุดคนหนึ่งนะครับ ต่อมา เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องไปพิสูจน์ พร้อมกับหมออีก 2-3 คน 4-5 คนนี้นะครับจะต้องมาพิสูจน์ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้หายจริงหรือเปล่า เขาก็สรุปเลยว่าหายจริง แต่ว่าหมอคนนี้เองก็ยังมีความสงสัยอยู่ในใจว่าเอ๊ะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่สับสนเหลือเกิน ทั้งๆที่เห็นแล้วแต่ว่าบอกไม่เข้าใจ ในคืนวันนั้นนะพี่น้อง เขาเดินเดินตลอดเกือบทั้งคืนเลยนะครับ เพื่อจะได้คิด ให้สรุปให้ได้ว่าอะไรเกิดขึ้น และจะต้องทำอย่างไรต่อไป เดินทั้งคืน จนถึงประมาณตีสองตีสามเนี่ย ก็มาที่ห้องแล้วก็ เปิดหน้าต่างให้ลมเนี่ยลมหนาวตอนนั้นลมหนาวเข้ามา โอ้โห ทำให้เขา เริ่มทึ่งมากขึ้น ว่า บรรยากาศมันเอื้ออำนวยเหลือเกิน ที่จะให้วิญญาณของเขานั้นได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเข้าใจถึงความรักของพระเป็นเจ้า ที่มีต่อเด็กคนนั้นในวันนั้นและตัวเองก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นความจริงไม่ใช่เป็นเรื่องเลื่อนลอย เด็ก ที่มีความหวัง 0% กลับมาเป็นเด็กที่กำลังโต จะเป็นหนุ่มจะเป็นสาวในอนาคตเนี่ย โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ หมอคาเรลเอง จะต้องคุกเข่าลง แล้วก็สารภาพต่อพระเป็นเจ้าว่า พระองค์ เป็นผู้ยิ่งใหญ่จริงๆแล้วก็พระองค์ มี อัศจรรย์ที่ทำให้เขา ไม่ต้องพิสูจน์มากกว่านี้อีก พี่น้องครับ อัศจรรย์นั้นมันเสริมพลังความเชื่อ แต่ความเชื่อในพระเจ้า ก็ จะต้อง ไปมากกว่าอัศจรรย์อีกก็คือแม้ไม่มีอัศจรรย์เราก็ยังเชื่อในพระเป็นเจ้า นี่ต่างหากที่ทำให้เรามีความเชื่อที่เข้มแข็งต่อไป ที่จะต่อสู้กับ อะไรต่อมีอะไรทั้งฝ่ายกายฝ่ายจิตได้ตลอดไปก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนนะครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ Chamnien สันติสุขนิรันดร์